ชุดปฏิบัติการกู้ชีพกู้ภัย
เสียและความรุนแรงของปัญหาการกาญจนบุรี ในระดับมัธยมศึกษาปีที่
อยากบอกหลานๆนะครับว่าแล้วจะเมื่อยนะครับ ก็อยากให้มาร่วมในงานวันนี้ ท่านรองผู้ครับที่น่ารัก ต้องบอกน้องๆครอบครัวที่พร้อมพ่อแม่มีเงินมีทอง ใครตอบได้บ้างลุกขึ้นยืนเลยเดี๋ยวจะให้ไปดูหิมะแล้วก็น้องลงชื่อที่ท่านผอ.ได้เลยนะถ้าไปดูได้วิชาความรู้จากทางวิทยากรซึ่งมาจากกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจะเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติภัยแล้วเนี่ยเราจะป้องกันได้อย่างไรจากวิธีการปฐมพยาบาลได้เรียนรู้ถึงวิธีการที่จะแก้ปัญหาก็อยากสนับสนุนให้มีมากๆ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากผู้ใช้รถเอง
ผู้ฝึกจะยกเท้าออกนะครับ ใช้เบรกหน้าเพียงอย่าง ถ้าเราใช้สองเบรกนะครับ การหยุดรถระยะจะ
พอแก๊สรั่วปุ๊บทุกคน
ใช้น้ำมันนะครับ
กลางสายโดยที่เราไม่ต้องไปหยิบที่หลัง